เวอร์ชั่นเต็ม เขาคือมือสังหารระดับสูงที่แม้แต่ไอแซคนิวตันยังไม่เข้าใจ ตาเหลือกขึ้นมาเริ่มโหมดเก็บเกี่ยว กระตุกทีเดียว ช่างภาพยังไม่ทันได้ตั้งตัว นักแสดงสมทบก็ได้รับข้าวกล่องแล้ว จากนั้นรถก็แยกออกเป็นสองส่วน คนตาบอดที่ไม่เชื่อยิงอย่างบ้าคลั่ง แต่ความเร็วของมือสังหารเทียบเท่ากับแฟลช การเคลื่อนย้ายตัวเพียงครั้งเดียวก็ล้มคนตาบอดได้แล้ว แทงดาบสองเล่มลงไป สองคนนั้นต้องตายที่ตะวันตกเฉียงเหนือ การเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลราวกับสายน้ำ นิวตันเห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปคอมเมนต์ด่า เขาก็คือราชาแห่งป่าที่ฆ่าได้ทุกอย่างแม้แต่ฟ้าและอากาศ นั่นคือ ลันหลิง คนที่ชอบเขาก็เริ่มกดไลค์และติดตามกันแล้ว ลันหลิงหวังผู้โลดแล่นในหุบเขาอันกว้างใหญ่มาหลายปี และเพื่อนร่วมทีมอีก3คนที่มีพลังใกล้เคียงกัน จื้อสือมีพลังควบคุมหินเปลี่ยนเป็นเกราะป้องกันได้ พลังของเขาเทียบเท่ากับแมกนีโตได้เลย หญิงสาวผู้ล่องหนเมื่อร่างกายสัมผัสน้ำจะเข้าสู่โหมดล่องหน บุกค่ายศัตรูราวกับเข้าไปในที่ไม่มีใครอยู่ และที่สำคัญคือหมีใหญ่ผู้แบกกระเป๋าเป้เล็กๆ และถือปืนกล แกลิง สามารถเปลี่ยนรูปร่างระหว่างสัตว์ป่าและพวกครึ่งคนครึ่งสัตว์ได้อย่างอิสระ แต่ว่าพลังพิเศษที่น่าหลงใหลเหล่านี้ กลับมาจากการทดลองที่ล้มเหลว ด็อกเตอร์ปลอมพยายามจะครอง S ลับๆเขาทำการวิจัยเกี่ยวกับชีววิทยา W ผลก็คือการทดลองล้มเหลว ทั้ง4คนแม้จะมีพลังพิเศษ แต่ก็ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ พวกเขาเกลียดด็อกเตอร์ปลอมที่มอบพลังพิเศษให้กับพวกเขามาก นี่คือการเสื่อมทรามทางศีลธรรม หรือความบิดเบี้ยวของมนุษย์กันแน่ และเพื่อทำลายหลักฐานปลอมวุฒาจารย์ จึงระเบิดห้องทดลองทันที แต่สารเคมีที่รั่วไหลทำให้ยีนของเขาเปลี่ยนแปลง เขาจึงมีพลังควบคุมฟ้าแลบและเครื่องจักร เพื่อบรรลุเป้าหมายการปกครองของตนเอง เขาใช้พลังเหนือธรรมชาติควบคุมรถถังและเครื่องจักรติดอาวุธ เพื่อเปิดฉากสงครามครั้งใหญ่กับมนุษยชาติ กระทรวงกลาโหมจัดการประชุมฉุกเฉิน มีการเสนอให้พันตรีหญิงไปตามหา4คนที่ถูกปรับเปลี่ยนเมื่อปีนั้น เพียงแค่พวกเขามีความสามารถในการรับมือกับด็อกเตอร์ปลอม ไม่นานพันตรีหญิงก็พบข้อมูลที่เกี่ยวข้อง จนสามารถหาตัว4คนที่ถูกปรับเปลี่ยนที่หลบซ่อนอยู่ พันตรีหญิงอธิบายจุดประสงค์ หลายคนยินดีเข้าร่วมทีมเพื่อแก้แค้นจากการถูกปรับเปลี่ยนในอดีต พร้อมร่วมมือในการกำจัดด็อกเตอร์ปลอม และแค่มีซิกแพค30 ชิ้นของหมอปลอม ซ่อนตัวอยู่ในฐานทัพลับที่ไม่สามารถทำลายได้ กำลังเตรียมแผนการที่จะครอง SJ โดยไม่รู้ตัวว่าทั้ง4คนกำลังเฝ้าระวังอยู่นอกฐาน พวกเขาคือ4คนในเวอร์ชั่นรัสเซียที่มีทักษะพิเศษ หญิงสาวผู้มีความ และร่างกายของเธอก็เข้าสู่สถานะล่องหน เผชิญหน้ากับฐานทัพลับที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เธอเหมือนกับการเข้าออกในพื้นที่ที่ไม่มีใครอยู่ แต่ไม่รู้เลยว่าเธอถูกศัตรูจับได้จากการตรวจจับความร้อน รู้สึกว่าเวลามาถึงแล้ว ศัตรูกำลังยิงใส่ท่อก๊าซไนโตรเจนอย่างบ้าคลั่ง ก๊าซที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 0-100 องศาทันทีพุ่งออกมา ทำให้หญิงที่กำลังล่องหนกลายเป็นไอศกรีมแข็ง ทางนี้หมีใหญ่เริ่มเปิดโหมดบ้าคลั่ง เริ่มเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ ฝ่ามือพองตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและงอกเล็บแหลมคมออกมา กล้ามเนื้อเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วจนฉีกขาดเสื้อผ้า ขนสีดำขึ้นทั่วตัว แปลงร่างเป็นอูดี้รูปหมีตัวใหญ่ ไม่สนใจการโจมตีของกระสุน จัดการทหารตรงหน้าได้อย่างง่ายดายกำลังจะฝ่าวงล้อมออกไป แต่กลับถูกศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ดักซุ่มโจมตี และถูกจับได้ด้วยตาข่ายไฟฟ้าพิเศษที่ปล่อยกระแสไฟแรงสูง เมื่อวงล้อมของกระแสไฟฟ้าคับแคบลงเรื่อยๆ อูดี้ที่หมดแรง จึงไม่สามารถแปลงร่างได้อีกต่อไป และถูกกระแสไฟฟ้าช็อตกลับมาเป็นมนุษย์ในไม่ช้า ทางด้านของเจ็บได้ชักดาบออกมา ใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบในฐานะนักฆ่า ใช้การเคลื่อนย้ายตัวอย่างต่อเนื่องเพื่อหลบกระสุน พร้อมกันนั้นก็สามารถโจมตีศัตรูได้อย่างร้ายแรง เขาจะจับดาบคู่รวมกัน เปิดท่าพิเศษใครก็ไม่สน แต่สุดท้ายเขาก็ประมาทถูกยิงด้วยยาสลบจนหมดสติไป ตอนนี้เหลือเพียงมอร์ฟิตคนเดียว เขาข้ามมาจากด้านข้าง เห็นเขาควบคุมก้อนหินรอบตัวและสวมชุดเกราะเต็มตัว ใช้พลังมหาศาลทุ่มลงพื้น แค่แรงกระแทกจากคลื่นกระแทกก็ศัตรูตรงหน้าก็ตายหมดแล้ว ต่อด้วยท่าหมัดกระทิงดุชนจนทุกคนตาย ตอนนั้นเองที่เซลาปรากฏตัว โมเฟตไม่พูดอะไรมากตรงเข้าโจมตีเขา แต่เซลาหลบได้อย่างง่ายดาย ต่อยอโมเฟตจนล้มคว่ำแล้วก็ยกเขาขึ้นสูงๆ อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่เป็นมา 50 ปีของมอฟฟิตหายเป็นปลิดทิ้ง แล้วมอฟฟิตก็สลบไป หลังจากนั้นด็อกเตอร์บ้าก็ขังทั้ง3คนไว้ และเริ่มควบคุมกองทัพของตัวเองโจมตีเมือง เพียงไม่กี่ชั่วโมง ทั้งเมืองก็ตกอยู่ในการยึดครอง ประชาชนนับไม่ถ้วนต่างพากันหนีตาย แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของเซลัส คือเสาส่งสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซีย ที่แท้เขาต้องการใช้เสาส่งสัญญาณนี้ส่งสัญญาณ เพื่อเปิดใช้งานอาวุธลับค้อน ที่สหภาพโซเวียตทิ้งไว้ในอวกาศ เมื่อมันถูกเปิดใช้งาน คลื่นกระแทกจากการยิง จะสามารถโจมตีทำลายล้างได้ทุกที่บนโลก และควบคุมชะตาชีวิตของทุกคนได้อย่างสิ้นเชิง ในขณะเดียวกัน แม่ทัพหญิงแอบเข้าไปในฐานที่มั่นของไซรัส และช่วย3คนที่ติดอยู่ รวมทั้งมอร์ฟิตที่อยู่ในซากปรักหักพัง หลังจากทราบแผนการของไซรัส แม่ทัพหญิงก็รักษาบาดแผลของมอร์ฟิตและออกแบบอุปกรณ์ใหม่ที่เหมาะกับพวกเขา ชุดเกราะอเนกประสงค์ของโจรสามารถป้องกันความเสียหายทางกายภาพทั้งหมด ตอนนี้มีทั้งความทนทานและการทำ damage ที่ดี เกราะที่อีฟลินสร้างขึ้น ตอนนี้สามารถข้ามข้อจำกัดของน้ำได้ สามารถล่องหนได้ทุกที่ทุกเวลา และยังสามารถล่องหนพร้อมกับวัตถุที่สัมผัสกับเธอ สร้างขึ้นสำหรับมอร์เฟกคือการตีนสายฟ้า5ครั้งที่ส่งพลัง ไม้พายนี้ลงไป หัวเล็กๆหายไปทันที สุดท้ายคือกระเป๋าอาวุธของอูดิเย เพียงแค่เขาแปลงร่าง กระเป๋าที่หลังจะกลายเป็นอาวุธโดยอัตโนมัติ และจะล็อกเป้าหมายอัตโนมัติ ตอนนี้พลังต่อสู้ของทั้ง4คน ก็ยกระดับขึ้นไปอีก พวกเขาก็ออกเดินทางไปกำจัดเซรัสทันที ที่นี่เซรัสใช้ความสามารถของตัวเอง เพื่อให้พลังงานเพียงพอแก่หอคอยสัญญาณ และส่งสัญญาณไปยังอวกาศได้สำเร็จ เปิดใช้งานค้อนเหล็ก ไม่นานเกินรอ โลกทั้งใบจะต้องเผชิญกับหายนะ อูดิเอลและอีฟลินเป็นคนแรกที่โจมตีจากพื้นดิน และทำให้ศัตรูแตกกระเจิง ทั้งสองยังคงไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันได้ ในขณะนั้นอูดิเอลเปิดการแปลงร่างครั้งที่สองแปลงร่างเป็นหมีนักรบพุ่งเข้าโจมตีและสาดกระสุน และทำลายศัตรูทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว ภูเขา ในขณะนั้นกองทหารจำนวนมากล้อมรอบมาหมีทองคำแปลงร่างเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์หยิบเกตลิงแล้วเริ่มสาดกระสุนใส่ศัตรูอย่างบ้าคลั่ง เขากลับเมินการสะเทือนของปืนที่หนักกว่า100 กิโลกรัม แม้แต่ผู้กำกับยังต้องให้เขาถ่ายช้าลง หลังจากกำจัดศัตรูทั้งหมด เขากลับเข้าสู่โหมดหมียักษ์ย้าย แล้วแบกผู้หญิงที่มองไม่เห็นวิ่งไปยังหอคอยบนดาดฟ้า ในอีกด้านหนึ่ง ยักษ์ย้ายหินถือแส้สายฟ้า แส้หนึ่งฟาดจัดการยามได้หนึ่งคน ตีจนศัตรูไม่สามารถตอบโต้ได้ เผชิญหน้ากับการโจมตีแบบล่อแส้สายฟ้ากลายเป็นโล่ป้องกันกระสุนจากยามฟาดแส้ไปที่รถยนต์และส่งยามปลิวไป พลิกแส้กลับมามัดยามอีกคนกับเสาแล้วช็อตจนตาย จากนั้นกลุ่มยักษ์ย้ายหินทั้ง3คนมาถึงหลังคาเพื่อรวมตัวกัน พวกเขาวางแผนจะผ่านท่อไปยังรังของศัตรู แต่ระหว่างทางถูกยามศัตรูโจมตีหมีทองคำล้มเสียหลักเกือบจะตกลงไป ช่วงเวลาสำคัญแส้สายฟ้าของราชาหินยักษ์ย้ายได้สกัดกระสุนไว้ ในขณะนั้นเองราชาดาบโค้งที่ยังไม่ปรากฏตัวก็กระโดดลงมา ยิงเชือกเหล็กในอากาศตรึงไว้กับเสา ใช้แรงเหวี่ยงจากการถลายลงมา หมุนตัวเข้าโจมตีศัตรูทันที ท่อเหล็กขนาดใหญ่ถูกตัดเป็นสองท่อน ศัตรูทั้งหมดตกลงไปด้านล่าง ทั้งสี่คนมาถึงเสาสัญญาณที่สูงที่สุด ในที่สุดก็ได้พบกับด็อกเตอร์หัวล้านหมีคิงคองกำลังจะโจมตี แต่กลับถูกกระแสไฟฟ้าแรงสูงแสนโวลต์ของด็อกเตอร์หัวล้านทำให้ล้มลง ขณะนั้นหญิงสาวที่มองไม่เห็นพร้อมกับกษัตริย์หินได้หายตัวไป และโจมตีด็อกเตอร์หัวล้านอย่างกระทันหัน ด็อกเตอร์ถูกแส้สายฟ้าผ่ามัดแน่นจนขยับไม่ได้ ขณะนั้นกษัตริย์ดาบโค้งกำลังจะให้การโจมตีครั้งสุดท้าย แล้วก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่กลับถูกไฟฟ้าแรงสูงจากด็อกเตอร์โจมตีจนล้มหมียักษ์ย้ายที่เพิ่งลุกขึ้นมาแสดงความไม่พอใจ เขาแปลงร่างเป็นหมียักษ์ย้ายทันที แล้วตรงเข้าไปต่อสู้กับด็อกเตอร์หัวล้านแบบตัวต่อตัว หมียักษ์ย้ายถูกหมัดนี้จนล้มลง และไม่สามารถลุกขึ้นได้ เมื่อเห็นว่าทุกคนต่างก็สู้ด็อกเตอร์ไม่ได้ ราชาดาบงอใช้ดาบงอเกี่ยวเครื่องบินที่อยู่บนฟ้า แล้วใช้ท่าเคลื่อนที่ทันทีผูกทุกคนด้วยเชือก ถูกเครื่องบินลากไป พวกเขารีบหนีออกจากที่นี่ ตอนนี้เหลือวิธีเดียวที่จะหยุดด็อกเตอร์ได้ นั่นคือการรวมพลังของทั้งสี่คนเข้าด้วยกัน แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะหมดพลังและตาย พวกเขารวมพลังทั้งหมดให้กับราชาหิน ปรากฏปืนพลังงานอัดแน่นยิงออกไป ปืนพลังงานทรงพลังทำลายหอคอยลงมา อาคารโดยรอบพังยับเยิน ด็อกเตอร์หัวล้านก็ตกลงไปในเหวลึก ตายอย่างสิ้นเชิงแล้ว วิกฤตยุติลงแล้ว โลกก็กลับมาสงบสุขดังเดิม